เดี๋ยวตัดให้อีก
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่วงน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ แม่ควานได้อยู่กับพลายงามนะคะ พลายงามกับน้องฟูจินะคะ วันนี้ก็มากินกล้วยที่บ้านแม่ควานอีกแล้วนะคะ ฟูจิได้ช้างสวยอ่ะ
โอ้งาน
นะคะคุณแม่ก็เอาต้นกล้วยนะคะ มาให้พลายงามนะคะ โอ้จิหาเงินเก่งได้จิ แป๊บเดียวก็หมด
พลายงามมาทุกวันนี้สงสัยต้นกล้วยที่บ้านจะหมดแน่นอนเลย
เออ โผล่นะ
ตัวซ้ำเนาะ
มาปะ
ตัวซ้ำทำแม่ซ้ำเดียว
ทำสิปาก ปากตัวร้อน เจ้าว่า
<laughs>
โอ้ยอยู่แม่เรา ยาเป็นมือ
ฮะ
นี่เด้อพ่อพันธุ์เนาะ
สวยจังเลยพอพันหนูว่าพอพันตัวนี้ มันก็พอพันว่าเป็นแบบ
ครับ
ทางงาน
เฮ้ยไงกินอ่ะ
ยาส้มเหรอจะส้ม เอายาส้มไหมให้มันเราเอายาโอ
กินหญ้าโอ้กินหญ้าเอากินไป
เอาถึงไหมไอเราไอ้ที่ เราทางโน้นนะหันหมดนี่เลย
ขี่ช้างไปกินหญ้าอ่ะ
ฟูจิเก่งจังเลย
อาซีวังนาบุญคืออาจิเนาะเนาะ
ตัวเนาะ
ยายเออยาย กล้วย
โอ้กล้วย ตามมาจากบึงเก่งโผล่
เออเจียงกันดอกกะบกวาบเนาะ
พอแล้วง่าถอยจ้วง่าเป็นคลิปง่า สายแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวจะให้เจ้าของช่องเขา พูดคุยกันหน่อยนะครับกับท่านผู้ชม มีอะไรจะกล่าวท่านผู้ชมบ้างครับได้ขี่ช้างงา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
บนสูงชูง่วงเลยเร็ว
ดูดู
บน
ดู
บนสูง
ดู
สูง
สูง น้องคำควางจากว่ะ
บนต่อ
เยี่ยม
เออจิคือเก่งแท้เนาะได้ขี่ช้างงาเลย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ได้บ้านหนึ่งวันนี้เอาเลย
โอ้ ชาคลิปก่อนเก่ากับปลอเนี่ย
ใช่ไอ้เนี่ย
ปลอ
คืนให้
เฮ้ย ว่า
<laughs>
ไม่เนาะ
เออ อาเจียงโปรไอ จานนั่นเน่บ่ ช้างงาเวลาเขากินเขาจะเอาแทงงาทุกเชือกไหม
มันก็แล้วแต่ ช้างถนัดไม่เหมือนกัน
มันแค่เอาไอ
โอ้ย
อันนี้เขาเอาขาวบ่
เกาะเราอาวุธไทยเกาะเรายังอยู่อันแค่จ้าแค่ก็เกาะเราใช่
เนาะ
อาวุธปืนไทยวะ
อืม ถ่ายยัง
ใครเนี่ย
อาจจะจ้าขึ้นหน่อยไทย ไอ้จ้าขึ้นไทย ไทยสัก10 นาที
ตอนนี้เดินเดินเดินไปทางไหนบ้างแล้วลุง
วันนี้ก็เดินรอบหมู่บ้านนะครับเดินรอบหมู่บ้านสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เดินรอบหมู่บ้านแล้วครับผมเพราะว่ามาสายนิดนึง
<coughs> อืม
ว่างานที่บ้านก็เยอะ
จ้าช้างหลายเชือกเนาะอยู่บ้าน
ใช่ มาสายนิดนึงก็เลย
อันนี้ช้างฟูจิเหรอฟูจิ
ครับ
อันนี้เป็นช้างของฟูจิเลยใช่ไหม โอ
นี่แหละว่าจะให้เขามันเหลืออีก1
้
ล้านก็ใช้นี่เองเลย
ใช่ฟูจิหาเงินเก่งอยู่แล้วฟูจิน่ะขยันอยู่แล้วได้อยู่
<laughs> ค่าตัวของเขาเหลืออีกล้านหนึ่ง ก็ ทำงาน พาเขาไปแห่งานเลยเก็บเงินไว้อย่าเอาไปทำอย่างอื่นเด้อ
อืม
เอามันเก็บใช้
เก็บเงินไว้ใช้
น้องเก่งมากเลยนะคะ
หนี้ของเจ้าพลายงามให้มันเสร็จ
มะขามกินไหมเนี่ยมะขาม ย่าเป็นสุข
อายุแค่13-14 ปีช่วยพ่อทำงานนะคะเรียนด้วยช่วงนี้ปิดเทอมเนาะ
เชิญครับ
ก็ช่วยพ่อเลี้ยงช้างนะคะน้องขยันมากๆเลย
พ่อเลี้ยงช้างช่วยพ่อถ่ายคลิปหลายๆอย่างทุกอย่างครับผม
อืม
เอาไปชอบส้มอ่ะ
หล่อมากเลยค่ะ
มองที่กำลังสะสมแหน่
โอ้ย
ไม่จะพูดเลยลูกจะพูด จำคน
เดี๋ยวบุญจาหนึ่งกล้วยใหญ่
อากาศหนึ่งปืดเลยเนี่ยเนาะ
ฮะ
ต่อไปก็จะสูงจะใหญ่กว่านี้อยู่เนาะ
เราไม่คิดอะไรกินใช่ไหม
ใหญ่ เนี่ยปลอมเนี่ยเนาะ จากตรง
มันจะกว้างไงตะลั่นเนี่ย
โอ้รูปหล่อมากเลยค่ะอ้วน
แต่ละแนวค่อยอ้วนเนาะ
กว้างไงก็ทะเบียนตะกว้าง
อืม
ไอ้เบิ้ล
บนในคือคำเพลงเนาะในโป๊กแน่แล้วเนี่ย หมุนกันไป คำเพลงเกลือเจียงโตนแหละไปนะ
ฮะ
เอาไว้สำหรับแห
คำเพลงเกลือเจียงโตน
ฮะ
่งานนะคะเชือกนี้
คำเพลงไหนเกลือเจียงโตน
อ๋อสุดโยรู้ป่ะพี่
เออเจียงมาละกี่เยอะ
เจียงทอม
ไอเจียงไอ้บะ คือไอเจียงกันนะการรับปริงเนาะเกียจีนะ
อ่ะบ่สนใจเหาะโทลงบิง ไอ้เท่าหรอวะ
แม่นบอก
ไอ้ข้าวแล้วดังลูกพอสอสิบแต่เนาะ
โอ้เท่าเนาะ
คุณยายคำเพลงเนาะ
พอสอสิบพอสอ60แต่เนาะ
เมแต่กระเนงเราเคี้ยวแบบอันนี้แล้ว
เดี๋ยวก็พิมพ์ขึ้นดีกว่า
เอา
โอ้ได้ช้างสวยนะฟูจิ พลายงาม
เนี่ยตั้นพูดปีใดนี่นุ้ยหายปลมจีนนี่กระ
เออ
ไอ้สัตว์ไอ้ละ แม่ซ้ำมาเซกนี่บ่ ไอ้พูดซ้ำเซกสินี่ตาหน่วย
ขวางคำเพียกับทำกัวแต่กระบันสันเตะเนาะ
แน่นอนกับบันเนาะ คนในจะแม่ปีว่าจะการเจียงสันตะจอน
ลุงไปเลยก็ได้เดี๋ยวหนูเดินตาม
เจ๊กระเต้า เต้าเรากำลังกันในบี
วันนี้ไม่รู้จะได้ไปบ้านตะกลางหรือเปล่า
ทำไม
แม่เขาจะ ทำไอเนี่ยฐานบันได
ไปเลยเดินตามไปเลย
โอ้ยทำยังไงจะมีช้าง พลายให้น้องซีได้ขี่เนาะอยากได้ช้างพลายจังเลย นะคะสวยงามมากเลยนะคะ อยากได้ อนายรถนาย รถไถมาลูก ช้างพลายงามนะคะ งามสมชื่อจริงๆนะคะ อันนี้ ควานเขาได้พามาเดินฝึกนะคะฝึกช้าง ในหมู่บ้านนะคะ ให้น้องได้ขึ้นขี่นะคะ น้องฟูจิก็รุ่นเดียวกับน้องซีนะคะ รุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนกันนะคะ แต่น้องซีไม่มีช้างพลายเนาะไม่มีช้างงาขี่ ก็ขี่ตัวเล็กนะคะน้องมุกดานะคะ ขี่น้องมุกดา
ครับครับ ครับ
เออ
ดูคำนี้ ครับ
<laughs>
กูจาลือ กูช่วยตาเตาลามนี่ตาเตาลามอะไร
เขานิ่งมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็มายืนอยู่หน้าบ้านยายทวดนะคะ
เราทำไมเนี่ยตึงคนเอาไปเนี่ยไอ้ตุ่มทำเนี่ย
ร้อย แล้ววันใช้ไม่ช่วย
อะไรนะ
ทักให้ครับ
ใส่เล่น ไอ้ไทยรุ่นนี้สีเศร้าไอ้โจบุญ
ดูคุณแม่ได้อะไรให้พลายงามกินอีกแล้วนะคะ ฟักแฟงนะคะ ให้กินฟักแฟง ฟักแฟงก็กินได้นะคะช้าง สวยงามมากเลยค่ะ แม่ควานชอบมากเลยนะคะ ทำไงจะได้ให้น้องซีขี่อย่างนี้เนาะ
คือแม่คือวันนี้ละ คือเราจะอะไรที่ ไอ้ไป
แม่ควานก็ขอลาไปก่อนนะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ช่องน้องโอปอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ